โอ้โหกองมาคือมา
เอาถ่ายแก
อะไรอะ
นี่โอ้โหถ้าถ่ายให้ดูนี่เลย นี่ อะไรนี่สปริงเหรอนี่ของใหม่อะเนี่ย
โอ้โห
พี่น้อง นี่มาตากฝนทำไมเนี่ยสปริงมีโอสปริงโชคหน้าสปริงฟีโน่ นี่ สปริงโนวาโซนิก
โอ้โห
LS นี่ของใหม่นะครับอย่างนี้ใครสนใจนะครับเอาไปชุดละ ถูกๆเลยนะ
ถูกๆเลย
ถูกๆเลย30 บาท
โว้
30 30 30 เหมาไปเลย
ถูกเกินถูกเกิน
จบๆนะครับตะกร้ามีตะกร้าเดียวนี่
ยกตะกร้าไปเนี่ยมีแค่เนี้ยเหมาเหมาเหมา
เหมาไปครับ30 บาทอันละ30 บาท30 บาทแล้วก็มีอะไรอีกเยอะเลยหมวกกันน็อกเหรอ
โอ้โหกระจก
ดูดิโอ้โห
คอท่อ
เนี่ยมันลื้อเอาเยอะวะ
อือหือ นี่ที่นั่งเด็ก
เยอะมากเลย ที่ลวดก็มีนี่
เฮ้ยที่นั่งเด็กนี่มันยังดีอยู่เลยเนี่ย
มันดูนี่
ดูดิ
ที่นั่งเด็กใครจะเอาก็เอามาไม่รู้รุ่นอะไรเอาไป100 เดียวแล้วกัน
โอ้โห
100 บาทนะครับ
ยังใหม่อยู่เลยอะ
นี่วางอย่างนี้เด็กนั่งโอ้โห
นี่
มันไป นะครับ
<laughs> ไป
เยอะมากอ่ะ คือมันรื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ ถ้าใครรีบมารื้อได้นะก็รีบมารื้อนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเคลียร์ของออกมั่งนะเพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ เละแล้วนะครับเละแล้วก็รกแล้วนะครับ
ลื้อกันไปโอ้โห
รื้อกันไปมันมากนี่ดูนี่
ไม่รู้กี่ตลบแล้วอะ
นี่จานโตอย่างเงี้ยใบละ 100
นี่ โอ้โหเธอ
100 เดียว
สุดยอด
มาใครดูคลิป
คอท่อนะยังซีนอยู่เลยนะ
ไหนอะ
นะที่จานนะ
เนี่ย
อือหือ
ไม่รู้รุ่นอะไร เนี่ยคอท่อนี่จะประมาณ32วะเนี่ย น่าจะเป็น125แล้วรุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปก็ถูกๆ150
โอ้โห
120 บาท มาซื้อเยอะลดเยอะ
นี่กระบอกโชคไม่รู้รุ่นนะเห็นหัว
นี่ผมบอกโชคนะครับจานตัวเก่านี่จาน220 มิลเนี่ยจานดีๆนะครับ
กระดาษสายค่ะจัดเลย
จริงๆใหม่นะครับ ไม่มีรอยใส่นะไม่มีรอยใส่ของใหม่นะครับ
นี่
ไปละ 100ไป
หนาหนา
ล้อมงล้อแม็กพัดลมยังมีเลยครับ
โอ้โห เกินไป
นี่
เฮ้ยติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
สติ๊กเกอร์เอ็มสแลชนี่ดูดิ
เฮ้ยสะท้อนแสงด้วยนะ
โอ้โห นี่สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนี่ครับพี่น้องเอ็มสแลช
20 บาท
ไป 20 บาท นี่ก็บอกเด็กนะครับ
นี่บอเด็ก
นี่เสื้อสูบ มี
อือหื
ออกเรียบร้อยอะไรนู้นเยอะมากมายใครสนใจนะครับจะมารื้ออะไรนะครับก็มาได้เลยนะครับที่พิกัด
อ มือบงมือเบรก
BOYBIKESHOP นะครับหนองมงจังหวัดชัยนาทลองจับพิกัดแล้วมาได้เลยครับ